โอ้ย
เมื่อไรที่ข้าชักปืน เมื่อนั้น
เขาเลยเพื่อนตาย
เมื่อกี้รีเสิร์ชไม่นับ จริงๆต้องจับ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สงสัยสู้ตรงคงไม่ไหวต้องเรียม มาสิจ้าขึ้นมาข้างบนสิจ้าถึงแม้ตอนนี้จะเหลือพี่คนเดียวแต่พี่ก็ไม่หวั่นหรอกนะจ้าสามหนึ่งพี่ก็ไม่หวั่นขึ้นมาสิเฮ้ยได้ยินเสียงคนขึ้นมาละ ไม่ตุย กระโดด ไม่มาวะ ใจเย็นใจเย็นตลอดใจเย็นสาม สองโดด เฮ้ยมันได้ยินเสียงไม่ไม่ได้ขึ้นมานี่นะอยู่ข้างล่างเหรอ ใจเย็นอย่าเพิ่งรีบพันยาด้วยวะเก็บไว้พันวงสุดท้าย มันได้เวลาของนี่แล้วกองไฟ การที่เราทำแบบนี้นั้นจะเป็นการปลุกกำลังใจให้กับทีมตัวเองจะทำให้ทีมเราเล่นโหดขึ้น อ้าวเหลือตัวเดียวแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิจ้าอยู่ไหน จะจะจุกไปไหนจุกอะไรเยอะแยะตายซะดีๆเวลาเพื่อนตัวเองดาวนะก็
รอรถเกียร์
ถ้าชุบได้กลับไปชุบนะครับ
มันกำลังวิ่งอยู่เหี้ย
แต่ถ้าเกิดเขายังดาวอีกแล้วก็ปล่อยแม่งเลยยอครับเมื่อกี้วงมันมาแล้วชุบไม่ได้เฉยๆ
โดนอีกแล้วไอ้สัตว์โดน
โอ้ยโดนสวนเกือบได้ ไปเขาโอ้เกือบตุย ไอ้วอลลูกสุดท้ายอย่าลังเลที่จะตั้งเพราะถ้าเกิดคุณไม่ตั้งคุณอาจจะไม่มีโอกาสได้ตั้งแล้วก็ได้ ตอนนี้วงบีบมาถึงเราแล้วเราก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วเหมือนกันเราต้องรีบเข้าก่อน ถึงตรงนี้เราก็รอ มาละ โดด แล้วเราก็กลับมาเรื่อยๆอีกครั้งในเกมสุดท้าย งงไปสิว่ายิงจากไหน เพราะเพื่อนมาชุบงั้นเหรอจากไอ้บอ ยิงได้ไหมไม่ได้มุมนี้ เฮ้ยแวบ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 ล้มไปอีกทีหนึ่ง เฮ้ยเพื่อความปลอดภัยรู้สึกระแวงตรงนี้ ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าลุมนะครับเขาเรียกว่าสามัคคีล้มไปอีกหนึ่ง ท่านแน่เห็นนะตรงนั้นนะ ไปใกล้อีกนิดดีกว่า จะได้ปาระเบิดได้ เอานี่ไปหนึ่งลูกเอาไปให้หมดสองลูก สามลูกเราจะไม่วิ่งเข้าไปช้าเราจะวิ่งไปหาเพื่อนเราก่อน อยู่รวมๆกันจะได้ไม่โดนเก็บทีละคน นั่นไงเพื่อนเราไปแล้ว กำลังไปเพื่อน ไม่สิมันต้องมาด้านนี้แน่ๆเอ้ยเจอแล้ว ให้เปิดก่อนเลย skill ไฮยาโตะจะได้ทำงาน
เฮ้ย